ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมปังปังปังเวสาเอ้ยนี่วันนี้กูอยู่เกมนี้เลย Journey to the Wealth โอ้โหเห็นไหมซึนงอโคงแม่งโคตรเท่เลยสัตว์จะพาพระสังทำจังไปชมพูทวีปกันนี่กูมีทุนอยู่ 2,900 กว่าบาทเดี๋ยวมึงคอยดูนะว่าจบคลิปเนี่ยกูจะได้ตังค์อยู่เท่าไหร่โอ้โห โคตรเฟี้ยวเลยเกมนี้ไอ้เหี้ยโคตรเท่เลยกูโคตรชอบเลยเหี้ยซึนงอโคงเนี่ยมาถ้าพวกมึงอยากเล่นเกมแบบนี้นะอย่าลืมนะ add ไลน์มาที่ @88youtube นะไอ้สัตว์เอ้ย add มาไวๆด้วยกูบอกไว้เลยว่ามีโปรโมชั่นดีๆมากมายให้พวกมึงเลือกใช้กันโอ้โหโคตรเฟี้ยวเลยฝากถอนก็ไวอย่างเทพเลยเฮียเอ้ยเกมแม่งก็เยอะแยะมากมายนี่มึงเห็นไหมกูเล่นมากี่อันละเกมนี่ไม่ซ้ำกันสักอันเลยเฮียเอ้ยยกเว้นบาคาร่านะไอสัตว์เอ้ยนี่กูบอกเลยว่าสล็อตนี่ เกมโคตรเยอะเลยมาหมุนต่อไปเรื่อยๆเลยไอ้หนูเอ้ยมา scatter ได้อะไรได้อะไรมา มับมาได้ scatter มาว่ะไอ้เฮีย42 บาทไอ้เหี้ยได้ free spin มาอีก8 ครั้งโอ้โหถือว่าเฟี้ยวลอยเฮียล่ะไอ้สัตว์กดไปดิมาเลยมาเลยมา จัดไปมา หมุนต่อไปเลยหนูได้เท่าไหร่22 บาทโหยังไม่เฟี้ยวเท่าไหร่22 บาทเองเฮียเอ้ยมาอันนี้ตานี้ก็ยังไม่ได้โอ้โหมาได้มาได้อะไรอ๋อเอ้ยเชี่ย เหมือนจะมีเป็นโบนัสด้วยว่ะถ้าแบบเก็บคะแนนได้เนี่ยหลอดเต็มเนี่ยได้อะไรบวก2เหรอได้ free spin อีก2 ครั้งเหรอโอ้ไอ้เฮียเอาให้ได้นะไอสัตว์เอ้ยมาหมุนอีกหมุนอีกหมุนเร็วๆมาได้ได้มาเต็มหลอดแล้วสัตว์ประสั่งทำจากนี่ได้อะไร ไอ้บวก2โอ้ย free spin อีก2 ครั้งอ่ะ ตานี่แหละซินหงอคงและสัตว์เอ้ยมา จัดไปเลยหนูเอ้ยมาหมุนต่อไปได้อะไรได้ Y เต็มหลอดจะเต็มหลอดอยู่แล้วมาได้อะไร Y อีก Y 3 Y 4ไอ้ยะ60 บาทมาว่ะไอ้ยะหมุนต่อไปเร็วๆมาไอ้เคียเต็มหลอดพอดีแล้วมาได้อะไร บวกอีก2เป็น4โอ้โหเป็นไงล่ะมาตือป่วยไก่แล้วตือป่วยไก่ไอ้หมูไอ้หมูอ่ะมา ได้อะไรได้ Y มาอีก1อันมาได้อะไรได้ KO ได้มา78 บาทเว้ยตานี้มาหมุนต่อไปเหลืออีก2 ครั้งได้ Y Y Y 2อัน K อีก133 บาทโอ้โหดีดีถือว่าดีอยู่มาไอ้ Y 3 Y 4มาได้อะไรไหมโอ้โหไม่ได้เฮียอะไรเลยโอ้โหมาไอ้เฮีย Y 4อันมาตานี้โอ้โห189 บาทโอ้โหเฟียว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 มาได้เท่าไหร่592 บาทตานี้มาจัดไปไปต่อเลยหนูโอ้โห แหมเป็นไงทุนกูมี 3,000 กว่าบาทแล้วตอนแรกกูมี 2,000 กว่าบาทเองนี่เป็นไงล่ะไอ้เฮียเอ้ยกูบอกแล้วว่าเล่นๆไปเหอะไอสัตว์สล็อตเนี่ยไอสัตว์กดยังไงก็ได้ให้มันหมุนนะไอ้เฮียเฮ้ยตังค์มึงอย่าให้ขาดนะสัตว์ถ้ามึงตังค์หมดนี่มึง add ไลน์ไปเติมได้นะ @88 YouTube อ่ะฝากตังค์เข้าไปเยอะๆไอ้เฮียมึงจะได้มีโอกาสชนะเกมพวกนี้ได้เยอะๆยิ่งฝากเยอะเนี่ยไอสัตว์มีโอกาสที่มึงจะชนะเยอะมากนะรู้ไหมไอสัตว์เอ้ยนี่เลย respin อะไรกันมา อะไรตือป่วยไก่ฟันลงไปแล้วได้วายโอ้โหเฮียอะไรเนี่ย big win ไอสัตว์เอ้ยโอ้โหตือป่วยไก่อะได้อะไรโอ้โห917 บาทโอ้โหเฟียวเฟียวเฟียวถือว่าได้อยู่ 4,000 กูมี 4,000 แล้วเห็นไหมตอนแรกกูมีนิดเดียวเองมี 2,000 กว่าบาทเองนี่เป็นไงมี 4,000 แล้วไอสัตว์เฟียวฟ้าว่าไรเฮียเอ้ยนี่เดินไปเรื่อยๆเลยว่าสั่งทำจังไอสัตว์จะไปชมพูทวีปใช่ไหมเดี๋ยวผมพาไปผมจะเอาเงินก้อนนี้แหละพาคุณไปเอง จัดไปเลยสัตว์เอ้ยนี่เลย scatter ยังไม่ได้ยังไม่ออกไอสัตว์ Y ก็ยังไม่ออกมา Y ก็ยังไม่ออกอีกตานี้มาอะไร scatter โอ้โหเฮ้ยเอ้ยมาอีกมาอีกมาอีกสักทีหนึ่งสิวะ มาขอ big win หน่อย big win หน่อยว่าสั่งทำจังเร็วจะเอาไปทำบุญผมจะพาว่าสั่งทำจังไปชมพูทวีปอ่ะไปเปล่าอ่ะถ้าไปก็ตังมาเร็วๆนี่เลย25 บาทโอ้โหไอ้เหี้ยเหมือนจะเยอะไอ้สัตว์โอ้ยมามามาหมุนต่อไปเรื่อยๆอย่าไปกลัวไอ้เหี้ยกูบอกเลยว่าสล็อตนี่เล่นเผิดเล่นไปเรื่อยๆถือว่าแบบกดเล่นเพลินๆไปเลยนอนเล่นนั่งเล่นเหี้ยอะไรของมึงก็ได้สัตว์นั่งกดไปเรื่อยๆเดี๋ยวเงินก็จะเข้ามาเองแหละสัตว์เอ้ยนี่เลยแต่ให้ดีนะพวกมึงอ่ะ add ไลน์มานะ add ไลน์มาแล้วบอกว่าสมัครสมาชิกกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยฝากเงินให้เรียบร้อยแล้วมึงก็เข้ามาเล่นเกมนี้กันเลยมาหาประสังทำจังเนี่ยสัตว์เดี๋ยวเขาจะบอกบุญให้มึงเองว่ามึงจะได้ตังค์เท่าไหร่นี่เลยมาหมุนต่อไปเรื่อยๆกูมีอยู่ 3,300 แล้วนี่เลย ถือว่าดีอยู่นะยังไม่ขาดทุนเท่าไหร่ แต่ว่ากำไรนิดเดียวแต่ว่ารอเฮียล่ะเราก็หมุนต่อไปเรื่อยๆดิสัตว์เอ้ยตังยังไม่หมดนี่ตังยังไม่หมดก็หมุนต่อไปเลยมาจัดไปเรื่อยๆเลยยาวๆนี่ไงไอ้อะไรวายได้มาอะไร11 บาทโหไอสัตว์เอ้ย โอ้น้อยชิบหายเลยเฮีย scatter ยังไม่ได้อีกมา มีอีกไหมมีอีกไหมมีโบนัสอะไรให้ผมอีกไหมพระสั่งน้ำจังมา21 บาทไอสัตว์เอฟเฟกต์มึงอลังการเกินไปแล้วไอ้เฮียเอ้ยเฮีย scatter เฮีย scatter นี่มาบ่อยนะแต่ไม่ค่อยได้เอ้ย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 ไอสัตว์บ่นนิดบ่นหน่อยไม่ได้เลยนะไอเฮียมาเลยเนี่ยได้อะไรได้อะไรได้อะไรมับ respin โอ้โห เฮียให้กูลุ้นตัวโก่งไอ้นายสัตว์มาไอเฮียสุงคงมาว่ะได้อะไร42 บาทโอ้โห เฮียเอ้ยไอ้ big win เอ้าไอสัตว์ big win เฉย1,200โอ้โหเฮียอย่างเฟี้ยวเลยโอ้โห1,200นี่เป็นไงอย่าลืมนะ add ไลน์มาที่ @88youtube ด้วยนะไอสัตว์เอ้ยพวกมึงไงเฮียแล้วอย่าลืมนะกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะไอสัตว์เอ้ย